ไงเราซีโร่นะ วันนี้เราจะมา review ของที่ได้จากเมื่อวานนี้จากงาน afa กับการไปดูวันพีซมากัน ก่อนที่เราจะมา review ของที่ได้จาก เฮ้ยไม่ไม่รีวิวสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ขอพูดเกี่ยวกับ One Piece Film Gold ก่อนว่า คือไปดูมาแล้ว ขอให้คะแนนเลยนะว่าให้เก้าเต็มสิบ บอกเลยว่าการพากย์พี่ซันนี่ ใช้ได้ ถือไม่ถือว่าไม่แย่มาก แต่บางอารมณ์มันก็ไม่ให้ แต่บางอารมณ์คือแบบ ซึ้งอ่ะ โอเค ก็ รอบจริงจะไอ้รอบจริงรอบธรรมดาจะฉายแล้วก็ ใครใจไปดูก็ไปดูได้นะโอเค เรามาจะเราจะมารีวิวของกัน ใครที่ใส่เสื้อวันพีซไปรอบพิเศษก็จะได้ของฟรีมาหนึ่งอย่าง ให้เลือกแฟ้มระหว่างชอปเปอร์กับโซโลผมเลือก ชอปเปอร์มา ของภาคฟิล์มแซด นะครับผม โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือโปสเตอร์ One Piece Film Gold นะครับผม บอกเลยว่าผืนใหญ่มาก ใหญ่สุดๆโอ้ยลมพัดลมพัดแล้วครับกับของอย่างสุดท้ายของวันนี้ที่ไปดูวันพีซ แน่นอนครับผมหนังสือ One Piece เล่มจะเรียกว่าเล่มหรือว่าตอนเดียวเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอะเออนั่นแหละ โอเคมาแกะเพื่อดูข้างในกันเลยดีกว่าครับก่อนทำหากิน เอาละครับผมหนังสือข้างใน มันจะเป็นไงกันนะเราดูกันเถอะครับผมเอาเลย หน้าแรกก็เป็น ประมาณนี้ครับผมแต่ก่อนอื่นเราจะดูหน้าแรกดูปกกันก่อนดีกว่า ว้าว หน้าแรกของปกเป็นอย่างนี้ ข้างในปกเป็นอย่างนี้ครับผม แหลมแหลมแหลมได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็มานี่ครับผม เชดก็เหมือนน่าจะเป็นในเรื่องเหมือนใน นี้แหละในหนัง ก็จะมี ตัวละครลูฟี่ โซโลครับผม costume ต่างๆที่อยู่ในอนิเมะ นามิ อุซป เฮ้ยอุซปเออนั่นแหละซันจิครับผมชอปเปอร์ costume หลากหลาย ความน่ารัก โรบินจวงครับผม แฟรงกี้บรูค ก็ตัวละคร costume มากมายใน ของวันพีช ก็ไม่มีอะไรมากผมว่ามันเป็น แล้วก็การเขียนของอาจารย์โอดะต่างๆนะผม ลายเส้นแกสุดยอดมากบอกเลยว่า ผมตัดเส้น <laughs> ผมแกไม่ถูกหรอก ก็จะเป็นประมาณนี้ผม เป็นสิ่งพิเศษในการวาดของในเรื่อง ฟิล์มโกนี่ก็จะเป็น ไม่รู้ดิ ใครมีก็ อ่ะไม่มีอะไรมากมันแค่ข้อมูลตัวละครนู่นนี่นั่น ว่ากันไป บอกเลยว่า ในเรื่องของอันนี้มีปมที่น่าเศร้าด้วยใครที่ดูแล้วน้ำตาไหลผมก็ ก็ไหลไม่มีอะไรมาก <laughs> โอเคเราจะไปดูของที่ได้จากงาน afa ผมไม่เยอะไม่เยอะจริงๆ ตังค์หมดเป็นพัน เริ่มจากของแรกหน้างานเลยครับผม ของ PlayStation นะครับผมเป็นเลน แค่เซลฟี่และแฮชแท็ก ในบูธของ PlayStation ก็ได้ครับผมฟรีๆเราจะดูข้างในดีกว่าว่าเป็นไง จะลงทุนเซลฟี่หน้าตัวเองเนี่ย จริงๆเอ๊ะกล่องถูกใจด้านผิวด้านถูกใจถูกใจ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม กดไลค์ให้เลยแต่ไม่มีไลค์ให้นะ แปะไว้ก่อนโอเค ถูกใจผมกล่องด้านด้าน ต้องค่อยๆแกะถึงจะเป็นกล่องแต่เราก็เก็บหมด อุ้ยยับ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  แต่ไม่เป็นไร ทำตาดำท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 ำผม เชดเป็นเลนที่แบบ PlayStation ซะด้วย แล้วก็มีผ้าเช็ดแล้วก็ตัวเลน ไปเปลี่ยน ประมาณนั้นปะ ฝาครอบเลนไว้กันฝุ่น ถือว่าใช้ได้ของฟรีของฟรี ไม่เอาได้ไง เปลี่ยนเลนครับผม แวบแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ครับผม เดี๋ยวกล้องดิถือจ้องได้ปะ หรือจ้อง จ้องบ้าอะไรนะก็ได้อยู่มั้ง โอเคของฟรีไม่คิดเลยมากโอเคเรามาดูของอย่างต่อไปกันเลยดีกว่า ของที่ทำให้หมดตังค์เร็วมาก แฟบครับผม One Piece จริงๆซื้อมาสองกล่องแต่ให้ น้องไปกล่องหนึ่ง เรามาแกะกล่องนี้ก่อนน้องแกะได้โซโล มาดูซิว่าซีโร่จะแกะได้อะไร อุ้ย ค่อยๆแกะค่อยๆแกะ ทำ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  ได้ซันจิว่ะ อะไรเนี่ยได้ซันจิอ่ะโอ้ย ตอนแรกเลงไว้ ไม่ได้รอ S ก็ยังดีดันล่วงมาซันจิ อยากได้รอมากกว่า อืมไม่เป็นไร โอกาสหน้ายังมีใหม่ ถ้าตังพร้อมนะ โอเค ราคาก็ไม่แพงนะสองร้อยกว่าบาท ไม่แพงตรงไหนวะเนี่ย ไม่อยากได้ซันจิเลย ดวงไม่ดี ดวงดีอาจจะได้รอ รอเป็นตัวละครที่ชอบที่สุดแหละ บอกเลยนิสัยคล้ายๆกัน ยิ่งตอนล่าสุดนี้ใครดูใครดูวันพีซที่อนิเมะจะรู้เลยว่าหยิ่งมาก ในคลิปผม แล้วก็ทำการใส่เข้าไป มาครับพ่อครัวซันจิ พ่อหัวเหลืองคิ้วม้วนตระกูลนักฆ่า เว้ย อยากได้รอมากกว่า ไม่เป็นไร โอเค แล้วมาถึงอย่างสุดท้ายผมเป็นของแรที่หาซื้อโคตรโคตรยากเลย จริงๆหาตามร้านอาหารไม่เจอ ซึ่งต้องขอบคุณเด็กอีกรอบหนึ่งที่เอานำซีรีส์เรื่องนี้ซีรีส์ซีรีส์เรื่องโปรดอันดับหนึ่ง มาขาย แพงแค่ไหนก็ยอมซื้อตอนแรกจะสอยมาไซเดอร์มาสามแผ่นแผ่นละเก้าเก้าพอไปเจอเซตนี้ วางไรเดอร์วาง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  และคว้านี้มาจ่ายตังค์พี่ทีมงานถามว่าเอาน้องดูนี้ด้วยเหรอ ครับดูนะครับ เพราะสายเรื่องนี้คนหาดูยากมาก ซึ่งนั่นแหละครับ นั่นก็คือ เรื่องนี้เลย Phone Braver เซเว่น ครบสองแผ่น ซึ่งหาซื้อยากมาก ซึ่งผมก็ทำการแกะแล้วก็ดูไปแล้ว ถือว่ามันเป็นซีรีส์โปรดอะจริงๆ แพงแค่ไหนยอมซื้อ ลองดูแผ่นหนึ่งดีกว่าข้างในจะเป็นอะไร ก็เป็น เซเว่น แต่แบมือเลยค่ะ เสียดายไม่มีไม่มีกล่อง แต่เป็นนี้ก็โอเค จะแกะครบทุกแผ่นก็ยังไงอะสองแผ่นพอ เติร์ด บอกเลยว่าชอบที่สุดละซีรีส์เรื่องนี้ พระเอกเรานะผม ที่เออเสียดายอยากได้รออ่ะเออ ได้โซโลก็ยังดีนะแต่ทำไมต้องได้ซันจิไม่ชอบแล้วก็บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุบุจุบุ